สวยเลย ปั่นโค้งๆได้ไหม เรียบร้อยนะครับผม โอ้โห โกแรก เปิดโหม่งไปเลยเพื่อน assist เรียบร้อยนะครับผม assist by หลุยส์ฟิกโก้นะสวัสดีพวกอดหลับอดนอนเพราะแต่บ้าเกมกันด้วยนะครับผมนายโซเซในครั้งนี้นะครับผมเรามาเจอกับหลุยส์ฟิกโก้หรือว่าหลุยส์ฟิกโก้นั่นเองนะครับผมโอ้โห แม่งโคตรตึงพอดีแบบเพิ่งสุ่มได้เลยนะครับผมตันอยู่ที่103อ่ะแล้วผมเล่นไปนะครับผมคือแบบลอง test 4 แมตช์แล้วนั่นเองนะครับทุกคนถือว่าเป็นตัวที่เปิดโหม่งได้แบบโคตรตึงนะครับผมเอาง่ายๆนะครับผมก็คือไว้แก้เซ็งสำหรับคนที่สุ่มเดวิดเบคแฮมไม่ได้นะครับผมอย่างโกเองร่างนี้นะครับผมมากับร่างที่อยู่เรอัลมาดริดนะครับผมสูงอยู่ที่ 180 อายุ 29 ปีถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผมสไตล์การเล่นนะครับผมเป็น prolific winger นะฮะแล้วก็นี่นะครับผม overall rating นะฮะ 103 เรามาดูกันนะครับผมนี่ ball control 95 การเลี้ยงบอลนะครับผม 100 แล้วก็การครองบอล 100 แม่งสุดจ้า low pass นะครับผมอยู่ที่ 83 การโยนบอลเนี่ยอยู่ที่ 89 จบสกอร์นะครับผม 81 ค่า curve นะครับผม 91 บอกเลยว่าเปิดโหม่งตึงๆ speed นะครับผมอยู่ที่ 86 speed ต้นอยู่ที่ 94 kick power นะครับผมอยู่ที่ 88 นะฮะค่าจัมป์เนี่ยอยู่ที่ 59 balance เนี่ยอยู่ที่ 90 นะครับผมส่วนค่า stamina เนี่ยจะอยู่ที่ 86 นั่นเองนะครับทุกคนร่างนี้มากับร่าง booster ด้วยนะครับผมนี่แล้วก็จะมี skill นะครับผมที่แบบค่อนข้างครบเครื่องนะครับผมสำหรับสายปีกขวาเว้ยทุกคน ปีกขวาเปิดโหม่ง outside curler ก็มา double touch ก็มีถือว่าโคตรดีเลยนะครับทุกคนโอเคนะฮะแล้วมาดูกันว่าผมอัพยังไงนะครับผมคือสูตรเนี่ยผมก็ไปลักจำมากับคนที่เขาเคยอัพหลุยส์ฟิโก้มาแล้วนะครับผมก็จะอัพนะครับผม 4 4 12 17 นะครับผมอัพอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็จะได้ตามที่ผมแบบอ่านไปเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมแบบครองบอลเลี้ยงบอลเนี่ยแม่งสุดจัดนะทุกคนตัน100อ่ะเวอร์เกิน ก็อัพประมาณนี้นะครับผมอัพตามกันได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดีกว่านะครับผมกับหลุยส์ฟิโก้มานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีมฝั่งตรงข้ามกันหน่อยสิ ฝั่งตรงข้ามเขาจะตึงกันขนาดไหน ว้าวเมสซี่กิสแมนเอ็มบัปเป้เอ้ยแต่จริงๆเอาจะพอไหวอยู่นะครับผมโอเคลองกดกันเลยดีกว่านะครับผมเขาก็กดแล้วด้วยผมเอาโอซิมเฮนนะครับผมมายืนเป็น CF หลักของผมนะฮะเพราะว่าโอซิมเฮนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโหม่งดีมาก แล้วเขาเป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับผมเปิดเลยเรารอตัดอย่างดี นั่นแหละสวยนะครับผม สวยหลุย ได้อยู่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  เฮ้ยไม่ได้แล้วหลุยเอาได้ไหมหลุยเอาได้ สวยเลยปั่นโค้งๆได้ไหมเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหโกแรกของหลุยส์ฟิกโก้โคตรตึงนะครับผมแล้วเมื่อกี้เนี่ยคือด้วยความที่เขาถนัดเท้าขวานะครับผมเขาก็จะแบบว่าไม่ใช้เท้าซ้ายยิงเว้ยตัดสวยๆได้ไหมไว้ เฮ้ยหลุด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 ในกิฟแมนนะครับผมแม่งเร็วด้วยอะ ไว้รอ โอ้ยหลุย ส่งให้หลุยไม่ได้ว่ะ คาเมนก้า รอได้ไหมรอได้ไหมตัดได้อยู่ส่งทีมโกเลยกดเคลียร์ไปนะครับผมไม่อยากลากเดี๋ยวเผื่อแม่งได้หลอดม่วงขึ้นมา เฮ้ยส่งผิดว่ะเมื่อกี้ผมจะต้องส่งเข้ากลาง ส่งให้ซอน ส่งให้หลุยฟิโก้ โอ้โหเกือบได้แล้วเมื่อกี้เอาเรียบร้อยนะครับผมหลุยฟิโก้เราได้อีกแล้ว ส่งเข้านี้ก่อน เอาชัวร์คาเมนก้าเฮ้ยส่งให้คาเมนก้าไม่ได้ว่ะ เจอลาด ล้อตัดเบคเคนบาวเวอร์เอ้ยนั่งแทงสวยเกิน รอได้นะครับผมหลุยฟิโก้ นายวิ่งขึ้นไปเพื่อนเอ้ยส่งให้ใครครับซอนฮึงมินซอนฮึงมินส่งให้หลุยฟิโก้ได้ไหมไม่ได้ติดว่ะ ช้าไปนะครับผม เฮ้ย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 ฟาวหรือเปล่าครับฟาวหรือเปล่า ทำอะไรคามาวินก้าผมอ๋อไม่ใช่นะครับผมกูก็นึกว่าแบบคามาวินก้ากูโดนอะไรวะที่ไหนได้อ๋อมันล้ำหน้านะครับ ชับ แม่งเข้าตีนประธานเป้เลยเต็มๆนะครับผม เบเคนบาวเวอร์วิ่งตัดได้ไหม วิ่งตัดไม่ได้เมสซี่เรียบร้อยครับผมเข้าโกเลยนะฮะ โอ้ยแม่งเอ้ยคือจริงๆนะครับผมเราควรที่จะส่งสวยกว่านี้เว้ยแม่งไปส่งเข้าตีนประธานเป้ทำไมวะ ส่งไปเจอลาดปึ๊บได้ไหมไม่ได้วะไม่ทะลุปึ๊บคาเมนก้าได้ไหมไม่ได้เบเคนบาวเวอร์ โอเคได้อยู่นะครับผม เฮ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โหเสียวใจวาบเลยเปิดไปเลยนะครับผมไกลๆบึ้มมงสวยได้หลุยฟิโก้ได้ มาแล้วนะครับผมจังหวะนี้เปิดโมงว่าไง เกือบแล้วซอน ส่งให้โอซิมเฮนเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอซิมเฮนโล่งๆวายลื่นหลุยได้ไหม ได้ว่ะเฮ้ย เกือบแล้วเอ้ยยังโอ้ย เมสซี่เรียบร้อยครับผมประธานเปหลุดยังไงล่ะครับทีนี้ โอ้โหแม่งวิ่งยาวแม่งวิ่งยาวว้าว เฮ้ยติดว่ะทุกคนเราเปิดสวยๆไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เรายังได้ลูกอยู่ ฟึบส่งให้หลุยฟิโก้นายลองหม่งไหมเพื่อน ยังได้บอลอยู่นะครับผม ปั่นเข้าเลยเรียบร้อยแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับผมโอเคกูไม่ชงให้หลุยฟิโก้นะครับผมเมื่อกี้นี้คือกูเอาโกก่อนเว้ยเรียบร้อย 2-2 เท่ากันแล้วนะครับผมหลุยฟิโก้
Added time.
แฟรงค์สวยเพื่อน นั่นแหละนั่นแหละได้ไหมเอ้าไม่ได้ว่ะ หลุยส์ฟิโก้ไปครับผมจังหวะนี้เปิดโมงให้วาย แม่งไม่ได้เฉย โดนสกัดนะครับทุกคนมารอบนี้นะครับผมเราเป็นฝ่ายเปิดบ้าง ส่งให้เจอลาด ปึ๊บเอ้า บอลหลุดตีน แม่งปล่อยบอลเฉย เฮ้ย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 เมื่อกี้มันไม่โหม่งสู้ตามวะ เมื่อกี้ทำไมมันไม่โหม่งสู้ตามหรือว่าวิ่งตามเอ็มบัปเป้ไปวะรอรับโหม่งสู้ซาลิบาได้แน่ชัวร์เพื่อนเชื่อใจ เจอลาดโหม่งสู้ไปอีก โอซิมเฮน ไว้ เรียบร้อยแล้วได้แล้วนะครับผมส่งให้หลุยส์ฟิโก้หลุยส์ฟิโก้ส่งให้เอ้ยก็กูส่งผิด นั่นแหละแต่ยังได้อยู่ โอ้โหแม่งเอ้ยไปเข้าตีนคนอื่นเฉย ได้ไหมได้ไหม คามาเมนก้า ส่งให้หลุยส์ฟิโก้หลุยส์ฟิโก้เปิดสวยเพื่อโอ้โหไม่ได้ว่ะ ปั๊บ เจอลาดส่งให้หลุยส์ฟิโก้หลุยส์ฟิโก้เปิดโหม่งไปเลยเพื่อน assist เรียบร้อยนะครับผม assist by หลุยส์ฟิโก้นั่นเองนะครับผม เมื่อกี้แม่งกูจะเปิดโหม่งเว้ยแต่แม่งไม่โหม่งไงแม่งไม่เปิดแบบโหม่งอ่ะ เจอลาดสวยตัดบอลได้ ซอนฮึงมิน เฮ้ยเฮ้ยกูส่งผิดอีกแล้ว อะไรวะทำไมวันนี้แม่งส่งผิด
The attendance for this match was 71,550.
หลายรอบจัง แฟรงค์ส่งให้หลุยส์ฟิโก้หลุยส์ฟิโก้หลุดอย่างนี้ยิงไม่เข้าครับผม โอ้โหเกือบได้ทำประตูอีกลูกหนึ่งแล้วเราส่งให้ประธานเป้นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราส่งให้แฟรงค์ลัมพาร์ด แฟรงค์ลัมพาร์ดส่งให้โอฮิมเซน แฟรงค์ลัมพาร์ดเพื่อนได้ไหม ไม่ได้ว่ะ สวยแบ็คเคนรอตัดอยู่ เฮ้ยแม่งส่งให้ประธานเป้ต่อแน่เลย เข้าแย่งคามาเมนก้านั่นแหละ โอ้โหซอนผมโดนเบียดว่ะเฮ้ยหลุด ได้อยู่ นั่นแหละครับผมโกผม3ล้าน IQ ปาไปเลยนะครับผมแฟรงค์ลัมพาร์ดเอ้ยแฟรงค์ นายโหม่งเมื่อกี้แบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะติดอยู่นะครับผมส่งคืนโกไป เฮ้ยจะโหม่งสู้ได้ไหม แย่แล้วทุกคน กิสแมน ติดนะครับผมคามาเมนก้าแม่งยอมเจ็บแทนอะเปลี่ยนตัวได้ไหมโอเคเรายังเปลี่ยนตัวได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมเอาโรนัลโดมาโหม่งแทนนะครับทุกคนและหวังว่ามันน่าจะ work เอาเควินเดอะบอยมาด้วยนี่เล่นเป็น AMF นะครับผมส่วนลุยเนี่ยเราไม่เปลี่ยนนะฮะมาฮะหลังจากเรา เปลี่ยนตัว
Coming on the field is
แล้วหวังว่ามันน่าจะ work และดีขึ้น
number 18, Rodrigo.
สวย
Substitution in progress.
<laughs> แม่งเข้าตีนไว้เฉยเลยเปิดคมๆป่ะเพื่อน กูรอรับอย่างดี ฟานไดหลุยส์ฟิโก้เฮ้ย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 หลอดม่วงอย่างนั้นเหรอ อ้าวเข้าตีนเขาอีกแล้วนะครับผมทำไมแม่งเข้าตีนเขาบ่อยจัง เฮ้ยนิโควิลเลียม ได้ไหม เฮ้ย สวยเลย จังหวะนี้แหละ ไปเลยครับผม ส่งให้ ไม่ได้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  สวยโรนัลโด เฮ้ย โรนัลโดนายตัดดีนะ แต่ว่า reflex นายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ส่งให้นิโคครับผม นิโคนายลองเปิดแบบหลุยส์ฟิโก้ดิ <laughs> เบคเคนบาวเวอร์มง
Two added minutes has been indicated.
ส่งให้หลุย ไม่ได้ครับผม ส่งให้ไม่ถึง เฮ้ย สวยเลย ได้ปะเนี่ย โอ้โห โดนเบียดว่ะ เฮ้ย เอาได้ โอ้โห ช้าไป เรียบร้อยครับผม จบเกม โอ้โหหลุยส์ฟิโก้ผมยังไม่ทันได้เปิดโหม่งสวยๆเลยว่ะทุกคน แต่อย่างน้อยนะครับผมเขาได้ทำ1ประตูแล้วก็1 assist ด้วยทุกคน ค่อนข้าง
And just a quick reminder today to please drink responsibly.
ตึงเลย นะครับผมสำหรับหลุยส์ฟิโก้ เรตติ้งนะ
Anyone or behaving in an inappropriate manner will be removed.
ครับผมนี่ MVP ห ลุยส์ฟิโก้นะครับผมตึงจัด
Thank you very much for your cooperation.
โอเคนะครับผมใครสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ผมกันด้วยนะครับผมกับการรีวิวหลุยส์ฟิโก้ในครั้งนี้เนี่ยโคตรตึงนะครับผมก็จะเอาให้เป็นแบบเป็นตัวเล่นหลักเลยนะครับผม love มากๆ นอนหลับฝันดีเลย โอเคนะครับผมสำหรับในครั้งนี้ไปก่อนนะครับผมหวังว่าจะถึง200 sub เร็วๆนี้นะฮะทุกคน See you again.